แอลบราโต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ โอเคมากันที่มิว ศุภศิษฎ์นะครับไม่ว่าจะผลงานเพลงผลงานพิธีกร นอกจากนี้ก็ยังผุดโปรเจกต์ใหญ่ๆให้แฟนๆได้รอติดตามกัน ล่าสุดนะฮะชวนเราพูดคุยแบบ Exclusive ผ่านทาง Live IG ส่วนตัวเล่าเรื่องราวกับผลงานเพลงในยุคนี้นะครับพร้อมกับพูดคุยถึงคอนเสิร์ต MEW Once Upon a Time B Day Live Concert นะครับวันที่ 21 นี้และตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวเลยฮะมิวว่าไงฮะเชิญครับ
พี่นิกสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับมิวครับสวัสดีครับ
ตอนนี้รอแบบรอไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย21 นี้แต่ว่าจะเป็นไลฟ์ครับผม ก็คือไลฟ์เต็มรูปแบบเลย ก็จะมีแบบมี XR ด้วยครับผม แล้วก็จะมี guest มา ก็ guest ปล่อยไปแล้วว่ามีใครบ้าง
แต่ยังมีอีกหนึ่งคนที่มิวอุบไว้ใช่ไหมครับว่าเป็นใคร
ใช่ใช่ครับผม ก็คนนี้บอกเลยว่าพิเศษมากพิเศษมากๆคนนี้ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตั้งใจกับงานนี้แบบตั้งใจมากจริงๆครับ เพราะว่าโอ้โหก็ความจริงอ่ะกะว่าจะจัดที่ Impact ครับ คือจองไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าพอมันมีโควิดทำให้เราต้องเปลี่ยนงานมาเป็นไลฟ์แทนครับผม
ครับ
ช่วงนี้คือซ้อมซ้อมเยอะมากครับ เพื่อให้ไหวด้วยครับผมทั้งเต้นด้วยทั้งร้องเพลงด้วยนี่ก็ยังอยู่ห้องแบบห้องซ้อมอยู่เลย ส่วนสำคัญของวงการเพลงตอนนี้ คุณภาพของเพลงแน่นอนอยู่แล้วครับผม แล้วก็ตอนนี้แบบความไม่มีพรมแดนอย่างที่พี่นิกบอกตอนแรกคือเรามีความเขาเรียกว่าทำเพลงแล้วสามารถไปอินเตอร์ได้เยอะแยะมากมายง่ายก็ง่ายขึ้นแล้ว
ครับ
ผมอยากขอบคุณแฟนๆมากๆที่คอยแบบสนับสนุนผมมาตลอดเลยแฟนๆต่างชาติบางคนพี่นิกอัลบั้มผมอ่ะเขาสั่งไปเยอะมากๆเลยนะ แล้วคือตัวอัลบั้มผมก็จะมีพวกมีการ์ดมีโปสการ์ดต่างๆ
ครับ
อะไรพวกนี้ที่แบบต้องไปสุ่มเอาเขาก็บอกว่าตัวแผ่นอ่ะเขาไม่เอาเลย เขาบอกว่าส่งมาแค่การ์ดเลย แล้วก็เอายอดซื้อไปเลยเพราะเขาอยากอุดหนุนเราจริงๆ
นอกจากนั้นครับยังได้มีการเปิดใจถึงเรื่องราวของการทุ่มเงินเพื่อสนับสนุนศิลปินของแฟนคลับงานนี้หนุ่มมิวเองก็บอกว่า แฟนคลับเนี่ยก็ควรจะใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ
โอ้
อันนี้เคยคุยกับแฟนๆไปแล้วเรื่องการโหวตผมเคยบอกแฟนๆว่าเอ้ยเราไม่รับงาน Top Spender นะ
ครับ
เพราะแบบก็เป็นห่วงเรื่องรายได้ของทางแฟนๆด้วย แล้วก็ไม่อยากให้โหวตที่มีการเสียตังค์ผมเคยเจอแบบบางอันนี่แบบสามารถสร้างตึกได้เลยอันนี้พูดจริงๆเลยแบบไปเจอปุ๊บสามารถสร้างตึกได้เลยนะแค่เงินโหวต แต่แบบสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มาถึงศิลปินเลยหรือว่า ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้พูดยากมากๆ
บางทีเราเองเจอดราม่าเยอะๆเลยแล้วออกมาตอบคำถาม
ผมรู้สึกว่าเขาล้ำเส้นเยอะมากแล้วมันมีผลต่อแฟนคลับส่วนรวมเยอะผมก็จะออกมาแบบขีดเส้นเขา เราก็
ครับ
บอกให้ชัดเจนใน direction ของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมก็เริ่มนี่แล้วนะมีงานที่แบบต้องแต่งเพลงเองแล้วติดต่อมาแล้ว <laughs> ต้องแต่งเพลงเองด้วยตอนนี้คือผมมาทำเพลงไว้แล้วที่แต่งเองไว้4เพลงก็เลยมีโอกาสได้แบบให้หลายๆคนฟังเพื่อดูว่าเอ้ยเราจะปล่อยเพลงไหนก่อนดีอะไรเงี้ยครับผมก็พอเขาเห็นแบบเพลงผมเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบก็ให้ผมแต่งเพลงเองเลยในโปรเจกต์เขาอะไรก็มีเหมือนกันก็รอติดตามนะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวพี่จะรอวันที่ 21 วันที่มีไลฟ์คอนเสิร์ตหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่พอจบคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแบบ เฮ้ยความพิเศษที่จบมาเราประทับใจยังไงบ้างและอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับใน
ได้เลยครับพี่นิก
moment วันนั้นบ้าง
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่นิก
ได้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TreuInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TreuInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ